ช่วงนี้เลยอิงคิดว่า Blackpink อิงรู้สึกว่าตามเขาแล้วเราอะเสพแฟชั่นจากเขาเยอะมากเลยอะเหมือนแบบโอเคเราอาจจะไม่ได้แบบไปแต่งตัวแบบ
อืม
Blackpink เลยเฮ้ยเราดูเขาแล้วแบบเราอยากใส่หรือว่าลุคเขาอะไรเงี้ยแล้วเราแบบเออตื่นเต้นกับการที่แต่ละเพลงมันไม่เหมือนกันเลยแล้วแบบเรารู้สึกว่าเอ้ยมันมันมีอะไรที่เราเซอร์ไพรส์ได้ทุกๆครั้ง
สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กับพี่หมู Asava แล้วก็พี่อิ้งค์ วรันธรนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทั้งคู่ครับสวัสดีครับผมก็ที่ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับผมช่วงโควิดระลอกสาม
สวัสดีครับ ก็ ระลอกนี้แหละครับ ก็จริงๆมันก็อาจจะบอกว่าด้วยด้วยด้วยเอฟเฟกต์ของมันนะครับ ก็อาจจะหนักกว่าทุกทีนะครับ เพราะว่าด้วยด้วยด้วยอัตราการติดเชื้อหรืออะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งหนึ่งก็คือเราอาจจะเริ่มคุ้นชิน คือเราเริ่มรู้แล้วเราควรจะทำตัวยังไง คือเรามีบทเรียนจากจากรอบแรกมาแล้วนะครับ เราก็เหมือนเราก็พอที่จะ เอ่อมีตั้งสติได้หาทางแก้ไขไว้ล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถามว่ามันมีผลกระทบกับกับกับชีวิตเราเยอะไหมก็ทั้งชีวิตส่วนตัวทั้งชีวิตการงานทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อาจจะจะเอ่อค่อนข้างกระทบรุนแรงกว่าในรอบแรกๆนะครับ
อืม ครับผมและพี่อิงนะครับผม
ของอิงจริงๆจะบอกว่าของอิงอะเริ่มกระทบมาตั้งแต่ก่อนที่จะระบาดระลอกนี้อีกอย่างที่แบบ
อืม
อืม
หลายๆคนตามก็จะรู้ว่าอิงแบบหยุดงานจริงๆอะช่วงธันวาที่อิงโดนกักตัวเพราะว่าขึ้นคำ
อ๋อใช่ใช่ใช่จำได้
ใช่เดียวกันกับผู้ติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนการระบาดสำหรับอิงอะมันยาวนานมากเลยแบบว่า
อืม
<laughs>
เออเอฟเฟกต์ที่เราได้รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จนถึงตอนนี้เนี่ยก็จะบอกว่า รู้สึกว่าทุกคนได้รับผลกระทบหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่อะอย่างเราเราก็หยุดงานใช่ไหมอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ครับ
แบบมันยังมีแบบพี่ๆหลายๆคนนักดนตรีต่างๆหรือว่าแบบหลายๆกิจการที่เขาแบบต้องหยุดไปแบบได้รับผลกระทบ
อืม
ก็คิดว่าตัวเองปรับตัวกับมัน เอ่อมาทำงานเบื้องหลังแหละเหมือนเหมือนทุกๆทุกๆระลอกที่ที่ทำอะนะคะแล้วก็ เอ่ออิงก็ มีการทำเพลงทำอัลบั้มใช้เวลาตรงเนี้ยทำอัลบั้มไปเลยเพื่อเพื่อที่จะได้เออเราจะได้ใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์แต่ก็ยังรอคอยวันที่มันจะดีขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋ออืมใช่
อืมอืม แล้วพี่หมูครับได้ได้ปรับวิธีการทำงานยังไงอย่างของพี่อิงก็คือไม่ได้ออกไปทัวร์ไม่ได้ออกไปคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแต่ของพี่หมูคือ อยู่ในออฟฟิศอย่างเงี้ยกับปรับกระบวนการ mindset การทำงานยังไงบ้างนะครับ
จริงๆอะพี่คิดว่าทุกทุกธุรกิจอะครับมันต้องปรับ mindset หมดเลยนะครับพี่พี่อยากจะพูดเรื่อง mindset นิดนึงนะเมื่อกี้นั้นพี่ว่าสิ่งที่อิงพูดมันเป็นมันเป็นตัวอย่างที่ที่ที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าเอ่อนั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่เรา เดี๋ยวคงเราจะไปค่อยๆพูดกันว่าทำไมเราถึงมาทำงานกับอิงเป็นสิ่งที่เราชื่นชมเพราะว่าพี่เชื่อว่าเอ่อเวลามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะครับเราไม่ใช่เราคนเดียวที่ได้รับผลกระทบมันได้รับผลกระทบครั้งนี้มันทั่วทั้งโลกแล้วก็ทุกๆสาขาอาชีพไม่ว่าจะเป็น อะไรก็แล้วแต่ทุกคนได้รับผลกระทบหมดไม่มากก็น้อยนะครับประเทศไทยนี่แหละยังถือว่าเป็นประเทศที่โชคดีมากๆประเทศหนึ่งที่ในในขณะที่เราบ่นกันว่าหูมันรุนแรงมากแต่มันก็มีประเทศที่จัดการได้แย่กว่าเราเยอะมากเรายังถือว่าเป็นประเทศลำดับต้นๆเนาะมันสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่ามันเป็นสำคัญสำหรับทุกคนก็คือเรื่องของ mindset ที่จะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองให้ได้อยู่กับมันให้ได้ทำยังไงให้ให้ความในความยากลำบากเนี้ยเราในความท้าทายเนี่ยใช้ยังไงให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเราเองกับองค์กรของเราแล้วก็กับสังคมกับทุกคนด้วยอ่ะคือมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ให้เรารู้แล้วว่าเมื่อมันเกิดอะไรขึ้นกับกับสังคมก็แล้วแต่มันมันไม่ใช่มีผลกระทบต่อ คนใดคนหนึ่งคนเดียวมันมันมันเป็นผลกระทบที่เป็นวงกว้างแล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้ให้ผลกระทบอันนั้นนะมันมันมันทุเลาขึ้นได้หรือมันดีขึ้นได้แล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างกำลังใจให้คนได้แล้วก็ช่วยกันทำให้มันในในสภาวะแบบนี้ไม่อยากให้คนทุกคนเกิดความ bitter หรือความขมขื่นหรือความ negative ทุกคนต้องช่วยกันส่งพลังดีๆออกมาแล้วก็พยายามขจัดปัญหาออกไปให้ได้มากหรือน้อยแต่แน่นอนที่สุดมันคงจะไม่ได้สะดวกสบายกายสบายใจเหมือนในภาวะปกติแต่มันก็เป็นอีกบททดสอบหนึ่งของชีวิตที่เราจะได้เข้าใจว่าเมื่อเราเจออุปสรรคเนี่ยเราจะจัดการกับสิ่งต่างๆนั้นเรายังไงให้ให้ชีวิตเรามันมันเอ่อดีขึ้นหรือว่าไม่ได้ลำบากเท่าที่มันควรจะเป็นอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ออฟฟิศเนี่ยต้องปรับตัวทุกอย่างเลย
อืม
โครงการแฟชั่นเนี่ยถูกถูกเปลี่ยนหมด landscape ของการทำเสื้อผ้าเปลี่ยนหมด landscape ของการช้อปปิ้งเปลี่ยนหมดพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนตั้งแต่วิธีการออกแบบ วิธีการผลิตวิธีการจัดจำหน่ายวิธีการทำ
ครับ
พี อาร์ คือทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดพอการการใช้ชีวิตคนเปลี่ยนการสื่อสารเปลี่ยนทุกอย่าง เปลี่ยนหมด
อืมอืม
ก็เลยก็เลย
ซึ่งนั่นก็เป็น มุมมองของเอ่อในวงการแฟชั่นกลับมาที่พี่อิงถ้าสมมติว่าเป็นวงการดนตรีวงการเพลงอย่างนี้น่าก็น่าน่าน่าจะโดนไม่แพ้วงการแฟชั่นเหมือนกันเนาะเอออยากรู้ว่าพี่อิง เอ่อคิดว่ามันตอนนี้วงการเพลงเป็นยังไงบ้างการออกคอนเสิร์ตการออกเพลงการ พี อาร์ เพลงอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้จะบอกว่าศิลปินทุกๆคนก็เหมือนต้องใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ในการในการที่จะอยู่รอดในตอนนี้อะเนาะเพราะว่าหนึ่งเลยแบบรายได้หลักของศิลปินอะพูดตรงๆเลยก็คือมาจากการเล่นคอนเสิร์ต
อืม
เหมือนแบบว่าเป็นแบบเป็นสิ่งที่ทำให้ศิลปินมีชีวิตด้วยอะเหมือนแบบเราได้ออกไปลอง
อืม
<laughs>
เราได้ออกไปเจอ
อืมอืม
มันเทียบไม่ได้เลยกับการที่แบบเราแบบอยู่ทางออนไลน์อะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
ตอนนี้เหมือนแบบศิลปินหลายๆคนก็คือหนึ่งเน้นการทำเพลงเบื้องหลัง หรือว่าเป็นการที่แบบทำทำหลังบ้านก่อนแล้วก็ปล่อยเพลงเพื่อที่จะได้เหมือนแบบอยู่ในกระแสช่วงนี้เพื่อที่จะทำให้ตัวเองแบบว่าพอสถานการณ์กลับมาปกติเราก็จะได้กลับมาทำงานได้ปกติเลยเหมือนงานต่างๆอะค่ะตั้งแต่ของอิงเนี่ยนะตั้งแต่แบบ
อืม
สองสาม เดือนที่ผ่านมาถูกเลื่อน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 เหมือนแบบตอนเนี้ยระยะเวลาไม่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องเลื่อนไปอีกถึงเมื่อไหร่ถูกไหมคะเพราะฉะนั้น คิวต่างๆที่ต้องทบไปอ่ะตอนนี้มันเยอะมากเหมือนเราก็ต้องมา manage คิวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเพราะว่าตอนนี้คิวที่ยังไม่ได้เล่นอ่ะมันล้นจนแบบว่าเชื่อว่าทุกๆศิลปินเป็นแล้วก็เอ่อในเรื่องของอิงตัวส่วนตัวอิงเองก็อย่างที่บอกว่าอิงก็ทำเพลงอัลบั้มไปเพราะว่าอิงมีแผนว่ายังไงปลายปีเนี้ยอิงเนี่ยจะปล่อยอัลบั้มเต็มให้
อืม
อืม
ได้นะคะซึ่งมันก็อาจจะแบบอ่าตอนนั้นอาจจะดีขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เราก็ยังตอบไม่ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเหมือนเอ่อใช้เวลาตรงเนี้ยให้ให้ให้เกิดประโยชน์ในงานของเราสูงสุดอืม
อืมอืมซึ่งเหมือนครั้งนี้ที่เรามาคุยกันก็คือเราเอาโลกแฟชั่นแล้วก็โลกดนตรีในของของของพี่อิงแล้วก็ของพี่หมูเนี่ยมาเจอกันเราอยากเท้าความไปก่อนนิดนึงว่าแฟชั่นแล้วก็ดนตรีอย่างเงี้ยมีอิทธิพลต่อซึ่งกันและกันกับพี่หมูกับพี่อิงยังไงบ้างเริ่มที่พี่อิงก่อนก็ได้ค่ะว่า
ครับ ครับ
แฟชั่นเนี่ยในฐานะศิลปินเนี่ยมีอิทธิพลต่อเรายังไงบ้างครับผม
อ่าสำหรับอิงรู้สึกว่าแฟชั่นมีผลต่อการเป็นศิลปินมากๆเลยเพราะว่าศิลปินเนี่ยเทียบเรียกได้ว่าต้องแบบต้องมาพร้อมกันเลยด้วยซ้ำไม่ว่าจะแบบเป็นศิลปินคนไหนก็ตามค่ะแบบแฟชั่นหรือว่าการแต่งตัวลุคของเราบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของเราหรือว่าช่วยเสริมให้กับเพลงที่เราทำมาเนี่ยให้มันแบบว่าแข็งแรงแล้วก็มีเสน่ห์มากขึ้นโดยที่แบบเราอาจจะแบบโอเคคนเห็นเราลุคนี้ปุ๊บเราแบบจำได้เลยว่าเพลงอะไรอะไรเงี้ยหรือว่าคนเห็นเราผมทรงนี้แต่งหน้าแบบนี้แต่งตัวแบบนี้รู้เลยว่านี่คืออิ้งค์
อืม
วรันธรเหมือนแบบมันเป็นสิ่งที่เป็นทำให้เอกลักษณ์ของศิลปินคนคนหนึ่งอะค่ะมันชัดเจนขึ้นได้โดยที่แบบเราอาจจะแบบเขาเห็นแค่ภาพเราเขาก็รู้แล้วว่าเอ้ยอันนี้เป็นเราอะไรเงี้ยคือมันคล้ายๆกับเพลงแหละเวลาเราทำเพลงอิงก็จะรู้สึกว่าพวก sound ดนตรีอย่างเงี้ยก็เป็นแฟชั่นเหมือนกันเหมือนทุกๆอย่างมันมันจะมาเป็นแบบอ่ะอย่างเราจะพูดว่าดนตรียุคแปดสิบ เก้าสิบ สองพันอะไรค่ะแบบแฟชั่นของดนตรีอ่ะมันก็จะปรับเปลี่ยนไปตามตามยุคสมัยเหมือนเหมือนกันแล้วก็ถ้าสังเกตได้คือตั้งแต่แบบสมัยเก่าๆมาเราก็จะแบบแฟชั่นกับดนตรีมันก็คู่กันมาเช่นเรานึกถึงเพลงของแบบ
อืม
The Beatles เราก็จะนึกถึงว่าแบบอ้อเขาแต่งตัวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบมันเป็นภาพรวมที่ที่ทำให้ศิลปินคนหนึ่งแบบเออมีเอกลักษณ์แล้วก็แข็งแรงมากขึ้น
อืมแล้วกลับมาที่พี่หมูฮะซึ่งพี่หมูก็อยู่ที่นิวยอร์กมาประมาณหลายสิบปีเหมือนกันแล้วก็
ครับ ครับ ครับโอ้โหหลายสิบปีเลย
นิวยอร์กเป็นเมืองที่หลาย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 ปี
<laughs> ครับ
ซึ่งนิวยอร์กเนี่ยมีมีทั้งวัฒนธรรมดนตรีที่แข็งแกร่ง
ครับครับ
มากๆดนตรีแล้วก็วัฒนธรรมศิลปินอะไรอย่างเงี้ยฮะมีผลต่อการทำงานความคิดสร้างสรรค์ในการเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ของพี่หมูยังไงบ้างครับ
คือจริงๆต้องบอกว่าเหมือนเหมือนคนทำงานสร้างสรรค์นะครับคนคนที่ทำงานสร้างสรรค์ทุกคนมันได้รับอิทธิพลจากแรงบันดาลใจต่างๆที่แตกต่างกันทั้งเป็นแรงบันดาลใจ reference ในอดีตหรือ reference ปัจจุบันที่มันกำลังเกิดขึ้นคือเหมือนเสื้อผ้าอย่างที่อิงพูดอะครับมันเป็นมัน ทุกอย่างที่มันเป็นไลฟ์สไตล์มันเป็นภาพสะท้อนของการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมันก็จะมี character เฉพาะตัวที่แตกต่างกันไปนะแล้วจากนั้นก็อาจจะแยกย่อยว่าแต่ละคนน้องอิงอาจจะเป็นแบบนี้นะเอ่อศิลปินฮิปฮอปอาจจะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าแน่นอนที่สุดอะของพวกนี้มันมากันมันมันมากันเป็นแพ็กเกจนะส่วนทุกสิ่งทุกอย่างมันมีอิทธิพลกับกับตัวคนออกแบบหรือว่าเอ่อผู้เสพหรือผู้สวมใส่อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นคน consumer เอง ถ้าเขาฟังดนตรีร็อกเขาก็จะแต่งตัวแบบนี้ ถ้าเขาฟังเพลงอิง most likely เขาอาจจะแต่งตัวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกอย่างมัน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 เอ่อเขาเรียกว่ามันมากันมันมาเป็นแพ็กเกจมันมันเหมือนสมัยเนี้ยเหมือนเวลาเราพูดอะพอพอพูดถึงงานศิลปะหรืองานเพลงหรืองานภาพยนตร์อะมันอาจจะมีอิทธิพลกับคนมากกว่าเอ่อ ความที่เขาเป็นคนชาติไหนด้วยซ้ำเหมือนบางคนอาจจะบอนกันด้วยการชอบภาพยนตร์ผู้กำกับคนเดียวกันเขาอาจจะสามารถเอ่ออยู่ญี่ปุ่นคนหนึ่งอยู่ไทยคนหนึ่งอยู่อเมริกาคนหนึ่งแต่ว่าเขามีรสนิยมในการฟังเพลงเหมือนกันรสนิยมในการเสพหนังเหมือนกัน มันทำให้เขาแต่งตัวคล้ายกันอะไรเงี้ยบางคนวัยรุ่นบางคนอาจจะสื่อสารกันด้วยสิ่งที่ตัวเองชอบมากกว่ามากกว่าประเทศที่เขาเกิดหรือสังคมที่เขาอยู่มากมากกว่าด้วยซ้ำพี่คิดว่าอิทธิพลทางวัฒนธรรมมันเป็นอิทธิพลหนึ่งที่ที่ส่งผลต่อวิธีการคิดแล้วก็วิธีการใช้ชีวิตค่อนข้างมากครับ
อืมมีศิลปินคนไหนหรือว่านักร้องคนไหนที่พี่หมูติดตามทั้งผลงาน ทางด้านดนตรีของเขาแล้วก็ทางด้านแฟชั่นของเขาด้วยไหมฮะ
ก็ต้องน้องอิงนะ <laughs> อ่าก็อาจจะ reference พี่ก็จะเก่านิดนึงอะเนาะเพราะว่าพี่ก็โตมาคือคือพี่ฟังเพลงค่อนข้างเก่าอยู่แล้ว ก่อนยุคพี่อยู่แล้ว อย่างอย่างคนที่พี่ชอบมากก็จะเป็นพวกแบบเดวิดโบวีอะไรเงี้ยเฟรดดี้เมอร์คิวรีอะไรเงี้ยพี่ก็จะชอบ เพราะพี่ก็จะมี reference พวกนี้อยู่ในหัวตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับเอ่อชาเดอะไรเงี้ยเนาะพวกนี้อาจจะแบบทำไมแก่จังอะไรเงี้ยอืม
ยังทัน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 อยู่
จะชอบเพลงอะไรแถวแถวแถวยุคแถวนั้นนะครับ อืมอืม
อืม
แต่จริงๆก็จะย้อนกลับไปเก่ากว่านั้นก็ยังชอบพวกพวกที่เป็นแจ๊สจ๋าๆเลยอย่างแบบ Billie Holiday Ella Fitzgerald อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ชอบ อืม
อืม แล้วพี่อิงอะครับมีบ้างไหมครับผมศิลปินที่ดูเสพแฟชั่นเขาด้วยแล้วก็เสพผลงานเพลงเขาด้วย
ถ้าหลักๆ ช่วงนี้เลยอิงคิดว่า Blackpink อิงรู้สึกว่าแบบเราอะแบบตามเขาแล้วเราอะเสพแฟชั่นจากเขาเยอะมากเลยอะเหมือนแบบโอเคเราอาจจะไม่ได้แบบไปแต่งตัวแบบ
อืม
Blackpink เลย แต่ว่าแบบ item ต่างๆอะเราก็ยังแบบเฮ้ยเราดูเขาแล้วแบบเราอยากแบบเราอยากใส่หรือว่าเราแบบติดตามเพลงรวมถึงแบบลุคเขาอะไรเงี้ยแล้วเราแบบเออตื่นเต้นกับการที่แต่ละเพลงมันไม่เหมือนกันเลยแล้วแบบเรารู้สึกว่าเอ้ยมันมันมีอะไรที่เราเซอร์ไพรส์ได้ทุกๆครั้งแล้วแบบเออเรารู้สึกว่าแฟชั่นกับดนตรีเขาว่ามันตื่นเต้นมากเลยอะในแต่ละเพลงอะไรเงี้ยคอนเสิร์ตอะไร
อืม
อืม
แบบเออเหมือนแบบดูลุคนี้แล้วแบบเฮ้ย เออเขาแบบเอามาใส่มันสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมซึ่งมันก็คล้ายกับที่พี่หมูบอกเมื่อกี้ว่าแฟชั่นกับดนตรีมันมันมันก้าวข้ามเส้นแบ่งทางแบบประเทศเชื้อชาติอะไรอย่างนี้ไปแล้วอย่างเราเป็นคนไทย่
ใช
ก็ดูศิลปินเกาหลีเราเป็นคนไทยก็ดูศิลปินแบบ western อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบมันมันส่งพลังมากตรงนั้น
เพราะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ฝรั่งก็เสพเดี๋ยวนี้ฝรั่งก็เสพศิลปะเอเชียเยอะมากเลยเหมือนมันก็มันก็ cross over กันไปมาเยอะแยะมากเลยอืม
อืม ฮะ อืมอืมพูดถึงพูดถึงคำว่า crossover
ครับ
การมาเจอกันระหว่าง ASV กับ อิ้งค์ วรันธร ครั้งนี้มาเจอกันได้ไงครับผมการ crossover ระหว่างแฟชั่นแล้วก็ดนตรีครั้งนี้
เจอกันมาหลายปีแล้วเนาะอิงเนาะมันมันมันน่าจะสักสามสี่ปีแล้วน่าจะได้แล้วนะอืมจริงๆก็เริ่มจาก
ใช่
relationship คือเหมือนเหมือนเหมือน เหมือนเอ่ออิงเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็เหมือนเราก็มองหาศิลปินที่เราเราชื่นชม แล้วมันก็ไปด้วยกันได้กับแบรนด์ character ของแบรนด์เราหรือ ดี เอ็น เอ ของ ASV ก็มีคนแนะนำน้องอิงขึ้นมา แล้วมันก็เลยเหมือนเหมือนเหมือนหลังหลังจากนั้นมันก็กลายเป็น relationship หลังจากที่เคยแต่งตัวกันมาปีสองปีก็เกิดการพูดคุยกัน พอพูดคุยเราก็ก็ก็เริ่มดูผลงาน พอเริ่มดูผลงานก็ไปเริ่มรู้จักตัวตนของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็มันเหมือนเราค่อยๆพัฒนาความ จากความชื่นชมก็เป็นความศรัทธาว่าเออน้องคนนี้มีมีมีวิธีการทำงานที่ชัดเจน มีวิธีการวางตัวที่น่ารักเหมาะสม คือทุกอย่างมันมันในในตัวเขามันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ เราชื่นชมใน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 คนสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็เลยค่อนข้างงอกงามขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะอืมอืม
อืม พี่พี่อิงรู้สึกยังไงบ้างฮะการร่วมงานครั้งนี้
<laughs> คือ จะบอกว่าอิงอิงอิงเริ่มใส่แบบ Asava ASV เนี่ยมาตั้งแต่สมัยที่ยังไม่เป็น อิ้งค์ วรันธรเลย ตั้งแต่ตอนที่อิงไปงานเทศกาลโตเกียวเป็นเทศกาลหนังตอน
เออใช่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 อืม
ใช่อิงเล่นเรื่อง Snap แล้วทีเนี้ยอิงต้องไปเดินพรมแดง ปรากฏว่าแบบอิงอะไม่มีชุด แล้วอิงก็แบบเป็นแค่เด็กมหาลัยตอนนั้นแบบ nobody มาก แล้วก็เอ่อได้รับการช่วยเหลือจากพี่ไก่มานิชซึ่งเป็นเอ่อเอ่อเป็นเหมือนสไตลิสต์ของ Vogue ใช่ไหมคะ แล้วเขาเหมือนเขามาช่วยตอนนั้นอิงเป็น
อืม
กรแล้วเขาก็มาช่วยอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนแบบช่วยหาแบบชุดให้หนูหน่อยอะไรเงี้ยเออหนูแบบไม่มีชุดเลย แล้วเขาก็เลยไปเอาชุดสีกรมชุดหนึ่งของ Asava มาให้อิงใส่อิงก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยเป็นครั้งแรกเลยอะที่อิงได้ใส่ชุดเลยอิงก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบเรามั่นใจมากเลยอะแบบเราแบบเราใส่แล้วเรารู้สึกถึงความแบบเฮ้ยเราสวยนะเนี่ย <chuckles> อย่างเงี้ยเหมือนแบบว่า
<laughs>
เข้าใจไหมแบบว่าตอนนั้นอยู่ปีสามเองแล้วก็ไปไปไปโตเกียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องเดินพรมแดง
จำได้เลยเออจำได้อืม
เยอะมากแต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบเราเราแบบมั่นใจขึ้นอะเออแล้วหลังจากนั้นก็เลยไม่ว่าจะมีงานอะไรก็เข้ามาเป็นศิลปินใช่ไหมคะแล้วก็เออแบบติดต่อ ASV ติดต่อมาแบบให้ไปร่วมงานแฟชั่นอะไรเงี้ยต่างๆเนี่ยเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยเราขอบคุณมากๆแล้วเราก็แบบไปเราก็ชอบจริงๆเลยค่ะแบบเราอยากใส่ชุดนั้นชุดนี้เราขอยืมชุดไปงานแบบเออซื้อไปใส่งานต่างๆเนี่ยคือเราก็รู้สึก
อืม
เรา happy มากที่เราใส่แบบอิงเคยใส่ขึ้นเอ่อคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่าทุกคนทักมาว่าแบบชุดของอะไรชุดของอะไรคือมันมันเหมือนเราใส่แล้วเราสร้างความมั่นใจได้มากขึ้นมันมันดูแบบเออเป็นตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อืม
พูดแล้วยังยังนึกภาพออกเลยอืมอืมอืมที่คอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นอืมใช่ใช่
พี่หมู อืม พี่หมูตีโจทย์เอ่อพี่อิงครั้งนี้ออกมาเป็นเสื้อผ้าอย่างไรบ้างครับผม
จริงๆต้องบอกว่าสำหรับอิงอะมันไม่โจทย์แทบไม่ต้องตีเลยเนาะเพราะว่าอิงเขาชัดเจนมันชัดเจนกับตัวตนของเขามากนะทั้งทั้งทั้งสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นนะแล้วด้วยความที่ทำงานกันมาหลายปีนะพอนึกย้อนกลับไปเออจริงๆมาหลายปีจริงๆแต่เขาเป็นเป็นนิสิตอยู่เลยอ่ะเออมันก็คือเหมือนเหมือนเราค่อนข้างรู้จักตัวตนของเขาว่าว่าเออเขาใส่เขาชอบใส่ประมาณนี้อะไรอะไรที่เขาใส่เขาไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็สีประมาณไหนทรวดทรงประมาณไหนเชฟประมาณไหนอะไรเงี้ยคือคือเหมือนเหมือนพอมันทำงานกับคนรู้จักครับมัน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 ไม่ต้องพยายามอ่ะแล้วก็ไอ้ความไม่พยายามนั้นพอมันเป็นความเป็นธรรมชาติซึ่งก็คือตัวอิงนั่นแหละความเป็นธรรมชาติอ่ะคือเขาคือเขาเป็นคนนุ่มนวลอ่อนหวานแต่จริงๆเขาค่อนข้างใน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  personality เขาดูนุ่มนวลอ่อนหวานแต่เขาค่อนข้างชัดเจนนะเขาเป็นคนแข็งในในคือเขารู้อะว่าอันนี้เขาทำอันนี้เขาไม่ทำเออเพราะฉะนั้นนะมันก็ในความอ่อนหวานนั้นก็มีความแบบว่าเออชัดเจนแฝงอยู่เพราะฉะนั้นนะเหมือนเวลาตีโจทย์มันแทบจะไม่ต้องตีเลยเพราะว่าตัวตนของเขามันสะท้อนออกมาอย่างอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นงานดนตรีการแต่งตัวไลฟ์สไตล์คำพูดคำจาทุกคนคือหวานแต่มีความแมนเยอะเพราะฉะนั้นเสื้อผ้ามันก็จะมีความผสมผสานระหว่างความเอ่อความหวานบวกความเท่บวกความสดใสแต่ในขณะเดียวกันมันก็จะมีมีมีอะไรที่ไม่หวานจนแบบมันก็จะมีอะไรมาเบรกเบรกบ้างอะไรเงี้ยครับอืม
อืม อืมอืมซึ่งครั้งนี้เหมือนเป็นการร่วมงานครั้งแรกระหว่างพี่อิงแล้วก็แบรนด์แฟชั่นที่แบบ ลงมือออกแบบทำงานด้วยจริงๆอย่างเป็นทางการพี่อิงมีแบบมีปลดล็อก
ค่ะ
skill อะไรบ้างในการแบบทำทำงานครั้งนี้ครับผม
อืมเราเราเองก็ทำงานด้านดนตรีมาแล้วแต่เราไม่เคยรู้เลยว่าวงการแฟชั่นแบบตั้งแต่เริ่มทำอะไรเงี้ยแล้วก็ตั้งแต่แบบเริ่มออกแบบเริ่มวางแผนอะไรเงี้ยทำอะไรบ้างเนี่ยค่ะก็เหมือนแบบเราได้เรียนรู้การทำงานใหม่ๆของของการทำงานอีกรูปแบบหนึ่งค่ะแล้วก็พี่ๆดีไซเนอร์ทุกๆคนคือแบบใจดีมากแล้วก็แบบเวลาเราเราอยากเราอยากลองทำแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะพี่ๆเขาก็เหมือนแบบเปิดรับหมดเลยว่าแบบเออแบบนี้โอเคไหมแบบนี้โอเคไหมลองแบบไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พวกสีต่างๆก็ก็มีส่วนก็คือเราก็ต้องช่วยกันเลือกอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือน
อืม
สนุกดีรู้สึกว่าเป็นอะไรที่เปิดประสบการณ์ใหม่ของของแบบของศิลปินอะว่าแบบเออเราเราเราจะมาทำเสื้อผ้าคอลเลกชันคอลเลกชันหนึ่งของตัวเองอย่างเงี้ยเราเราอยากทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะจริงๆจะบอกว่าอ่าเริ่มต้นเลยอะก็คือแบบเริ่มจากการที่อิงชอบใส่เสื้อผ้าแบบไหน แล้วอิงก็แบบบอกพี่ๆก็คือเอะจริงๆอะอิงใส่ เอ เอส วี มาแทบจะทุกคอลเลกชันอยู่แล้ว
ใช่
แต่ว่าอิงก็จะเลือกว่าแบบ เอ เอส วี ชุดไหนที่อิงใส่แล้วแบบอิงชอบอิงมั่นใจแล้วแบบอิงสามารถใส่ขึ้นคอนเสิร์ตได้หรือว่าแบบใส่ไปเที่ยวได้ใส่ไปนู่นใส่ไปนี่ได้คือเริ่มต้นจากตรงนั้นนะคะแล้วก็ทำแบบสิ่งที่เราชอบนี่แหละออกมาเป็นคอลเลกชันค่ะ
อืม ถ้าสมมติว่ามีโจทย์ให้พี่หมู make over พี่อิงสำหรับผลงานอัลบั้มต่อไปเหมือนที่พี่อิงบอกว่ามีเอ่อปลายปีนี้จะมีอัลบั้มนะครับผมถ้าสมมติว่าให้พี่หมู
ค่ะ
make over พี่อิงอ่ะ พี่หมูอยากเห็นพี่อิง
<laughs>
ในรูปแบบไหนที่ที่แบบแตกต่างออกไป
อ๋อแบบไม่ต้องคิดมากใช่ไหมแบบว่าที่เขาจะยอมใส่ใช่ไหม
ได้เลยฟรีสไตล์ได้เลยฮะ
ที่ถ้าถ้าถ้าฟรีสไตล์หรืออยากจะทำให้เขาเป็นชื่ออะไรนะเอ่อเอ่ออะไรนะเด็กใหม่อะไรนะที่ที่คิตตี้ชิชาอ่า
นาโน
แนนโนแนนโนเอออยากทำให้ดูซ่าๆบ้างอะไรอย่างนี้เออเพราะว่าปกติเราก็จะเห็นอิงแบบค่อนข้างแบบ เรียบร้อยอะไรเงี้ยอ่อนหวานเลยก็อยากอยากจะแต่เขาไม่ใส่หรอกเชื่อ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าเอออยากให้เขาดูซ่าๆบ้างอะไรเงี้ยเพราะเชื่อว่าเขาไม่เคยทำอะไรที่มันแบบ กากันซ่าๆอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ความจริงเขามีความซ่านะแต่ว่าก็ซ่าในแบบของเขาอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมอืมอืมพี่อิงอะฮะ ยอมไหมถ้าสมมติว่าอยากให้แบบ <laughs> เป็นแบบอิงโนะอิงโนะ
อิงโนะเหรอ คืออิงอ่ะจะบอกว่าอย่างที่พี่หมูพูดเลยคืออิงก็จะมีแบบที่ใส่แล้วไม่ใส่คือแบบอิงเป็นคนแบบไม่ค่อย self แบบเวลาแบบเราแบบโชว์แขนโชว์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเวลาเราไปทำงานเนาะเราขึ้นคอนเสิร์ตเราต้องโยกมือเราต้องอะไรมันก็เหมือนแบบต้องการเสื้อ
ซึ่งจริงๆใส่ได้นะแต่เขาไม่มั่นใจแต่ว่าจริงๆมันเป็น character เขาแหละอืมเป็น character เขาอ่ะอืม
ใช่ ใช่ก็เลยถ้าถ้าเราอยากอยากลองไหมก็อยากแต่ว่าก็ต้องก็ต้องดูว่าเออมันแบบมัน เข้ากับเรา <laughs> แต่หมายถึงว่าเราจะมั่นใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็ได้
เออแต่ว่า ความมั่นใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเอาจริงๆคือเราไป make over เขาได้อะไรเงี้ยแล้วก็บังคับให้เขาใส่ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเขาไม่มั่นใจเสื้อผ้ายังไงมันก็ไม่สวยสุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนใส่เสื้อผ้ามันก็คือหนึ่งเขาต้องรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเขาเองแล้วเขามั่นใจพี่ว่าความสวยมันเกิดจากมันไม่ได้เกิดจากแค่สิ่งที่เราเอาไป ใส่ที่บนร่างกายเราเฉยๆจริงๆมันต้องเป็นส่วนหนึ่งไปกับตัวเราตัวตนของเราด้วยมันสะท้อนออกมาเห็นได้ชัดว่าคนคนหนึ่งใส่เสื้อขึ้นมาสักชุดหนึ่งแล้วมันมันสะท้อนออกมาจากข้างในที่เขารู้สึกสวยข้างในเหมือนที่อิงบอกอะเวลาใส่แล้วฉันรู้สึกสวยจังเลยไอ้ความรู้สึกนั้นมันเป็นภาพสะท้อนนะมันเป็นมันมันส่งออกไปถึงคนข้างนอกเขาจะรับรู้ได้ถึงความความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจเราสวยอะอันนี้มันเป็นเป็นเป็นความรู้สึกกับมันมันมันส่งต่อกันได้แล้วมันสัมผัสกันได้มากกว่า แค่สิ่งที่เรา มองเห็นได้ด้วยตาพี่เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ
อืมอืม ในอนาคตพี่อิงอยากเอ่อร่วมงานกับแบรนด์แฟชั่นในรูปแบบไหนอีกหรือว่าอยากอยากอยากเปิดแบรนด์เป็นของตัวเองเลยเพราะว่าตอนนี้เราได้ลองทำเกือบทั้งแบบทั้งสเกลของการทำคอลเลกชันหนึ่งแล้วเนาะอิงอยากทำ อะไรบ้างในวงการแฟชั่นใน โอกาสต่อๆไป
อืมจริงๆแล้วอิงจะบอกว่าอิงอ่ะบ้านอิงทำโรงงานเสื้อยืดซึ่งเป็นมาตั้ง
อืม
<laughs> ใช่
ใช่แล้วเราแบบว่าจริงๆอยู่กับเอ่อคลุกคลีอยู่กับวงการเสื้อผ้ามานานมากอย่างเช่นแบบเวลามีเสื้อผ้าหรือต่างๆเราก็จะแบบช่วยแม่แพ็คผ้าหรืออะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เอ่อถามว่าอยากร่วมงานอะไรกับกับวงการแฟชั่นอีกไหมจริงๆก็อยากร่วมงานถ้ามีโอกาสก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีเวลาเราได้มาเรียนรู้อะไรใหม่ๆหรือว่าได้อ่ามาแสดงตัวตนของตัวเองผ่านแบบอย่างอื่นบ้างที่ไม่ใช่แค่ผลงานเพลงอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าได้แต่ก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็อยากทำแบรนด์ของตัวเองเคยคิดไว้ด้วยแหละว่าว่าในอนาคตแบบเราก็มีโรงงานแล้วเนาะเราก็เหมือน
อืม
เราก็รู้สึกว่าเออเราก็สามารถต่อยอดอะไรกับกับสิ่งนี้ได้
ได้ เดี๋ยวเราช่วยเดี๋ยวเราช่วย
เย้
เป็น production ให้
แต่ว่าก็ ใช่ก็รอรอรอโอกาสรอแบบรอเวลาที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเออ
ครับ
อืมอืม
สะดวกทำเลย
ส่วนทางพี่หมูฮะอยากร่วมงานกับเอ่อ
ครับ
คนไหนหรือว่าใครที่เป็นแบบนอกวงการแฟชั่นอย่างพี่อิงก็คือมีหนึ่งคนละอยากแบบร่วมงานกับศิลปินหรือว่านักแสดงคนไหนที่แบบว่ามาทำงานให้ในในในแบรนด์ของเราอีกในอนาคต
เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังนิดนึงอาจจะอาจจะไม่ยังอาจจะยังไม่บอกชื่อแต่ว่าอยากจะเล่าด้วยธรรมชาติของการทำงานร่วมกับใครสักคนหรือเราที่เราใช้กันติดปากว่า collab collab หรือ collaboration เนี่ยครับจริงๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะจริงๆแล้วเรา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 อาจจะเห็นคนทำ collaboration กันเยอะด้วยเหตุผลทางธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่แต่สำหรับพี่อ่ะการจะร่วมงานกับใครสักคนน่ะมันเป็นเรื่องที่เอ่อมันไม่ใช่ผลทางธุรกิจอย่างเดียวนะครับมันต้องเป็นคนที่เราชื่นชมเรารักแล้วเราก็ศรัทธาแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันเหมือนงานแต่งงานเนาะมันเหมือนว่าเราจะเจอใครมันต้องมีสิ่งที่เข้ากันได้อาจจะไม่ได้เข้ากันได้อาจจะมีความตรงกันข้ามกันแต่ว่าพออยู่ด้วยกันแล้วมันเหมาะเจาะลงตัวเอ่อ ใช้คำนี้เนี่ยมันอาจจะแก่แต่มันอาจจะต้องประมาณนี้มันอาจจะต้องมีความว่าศีลเสมอกันน่ะมันอาจจะต้อง
อืม
อยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันแล้วมัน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 นำมาซึ่งความสุขแล้วความเจริญงอกงามในหลายๆหลายอย่างอันนั้นเป็นเกณฑ์ในการตัดสินว่าเราอยากจะทำงานกับใครสักหนึ่งคนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะร่วมงานกับใครสักคนหนึ่งมันไม่มันไม่ใช่เรามองเห็นว่ามันจะทำให้ช่องทางการธุรกิจของเรามันเติบโตขึ้นแต่ว่าสำหรับเราแล้วมันคือการที่เราได้เข้าไปทำงานร่วมกับคนที่เราชื่นชมนะแล้วก็มันทำให้จิตใจเรามันมัน motivate เราให้อยากทำงานที่มันดีขึ้นหรือว่าทำงานดีไซน์ของเราให้มันมันมีความสุขมากยิ่งขึ้นซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่เป็น criteria ที่สำคัญสำหรับพี่ในการที่จะเริ่มต้นทำ collaboration กับใครสักหนึ่งคนครับ
อืมแล้วเราสามารถจะเจอเอ่อคอลเลกชันแคปซูลคอลเลกชันชิ้นนี้ ได้ได้ที่ไหนบ้างครับผมทั้งของเอ่อ ASV Ink Waruntorn เนี่ยฮะ
เอาตอนนี้เดี๋ยวพี่ตอบแทนอีกนะตอนนี้ ในในเว็บไซต์ของเรานะครับที่ asava group dot com ซื้อวันนี้ถึงวันที่สามมันก็จะมีส่วนลดพิเศษแต่หลังจากวันที่สามมันก็ยังจะคงมีส่วนลดอยู่แต่สามวันแรกเนี่ยจะมีส่วนลดพิเศษที่ค่อนข้างค่อนข้างรู้สึกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะส่วนลดมันจะค่อยเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงที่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 น่าซื้อที่สุดแล้วก็ต้องบอกว่าแฟนน้องอิงเนี่ยแบบมากมายมหาศาลเพราะฉะนั้นอยากจะตั้งแต่เราเปิดไปเมื่อเช้านี่ก็ ออเดอร์ก็เข้ามา เยอะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเป็นแฟนน้องอิงก็อยากให้เข้ามาดูถึงจะไม่ใช่แฟนน้องอิงแล้วแต่ว่าชอบเสื้อผ้าสไตล์เนี้ยก็ที่ที่อิงสวมใส่ก็อยากให้รีบเข้ากันมาดูเพราะว่า ผลตอบรับค่อนข้างดีทีเดียวครับ
อืม ทางฝั่งพี่ยังไงฮะฝากคอลเลกชันนี้แล้วก็ฝากผลงานที่เราจะได้เห็นใน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เหลือนี้ให้หน่อยครับ
อัลบั้มใหม่อัลบั้มใหม่
ได้ค่ะ
โอ้
ค่ะก็อิงขอฝากคอลเลกชัน ASV x Ink Waruntorn นะคะ ก็เป็นคอลเลกชันที่อิงกับทาง ASV เนี่ยพี่หมูนะคะ แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนตั้งใจทำมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อหลายๆคนน่ะชอบถามอิงเวลาอิงใส่เสื้อผ้า ASV ว่าเสื้อผ้าของอะไรคะ หรือเยอะมากคือจะมีคน ดี เอ็ม มาถามในทั้งแฟนเพจทั้งอะไรต่างๆ คืออิงก็จะบอกว่าแบบส่วนมากจะเป็นของ ASV แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบการแต่งตัวสไตล์แบบที่อิงชอบใส่อะไรเงี้ยก็ให้ลองมาดูคอลเลกชันนี้ เพราะว่าอิงเชื่อว่ามันแบบตอบโจทย์ของสาวๆที่ที่เอ่อชอบการแต่งตัวประมาณนี้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อิงเชื่อว่ามันใส่ได้แบบทุกๆแบบทุกๆโอกาสจริงๆอะไรเงี้ยไม่ว่าคุณจะแบบว่าใส่สบายๆอยู่บ้านใส่ไปเที่ยวกับเพื่อนใส่ไปไหนอะไรเงี้ยคือเหมือนเราคิดมาแล้วว่าชุดประมาณเนี้ยคือเราแบบสามารถไปได้ทุกโอกาสจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ไปดูกันนะคะ สีสันน่ารักสดใสแล้วก็เหมาะกับคนสดใสสดใสค่ะ
อืม
<laughs> แล้วมีสำหรับ
ขอนิดนึง
ผู้ชายด้วยเนาะมีมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนแฟนคลับที่เป็นผู้ชายจะน้อยใจเอ่อมีมีเสื้อยืดด้วยมีเสื้อยืดง่ายๆคอกลมเป็นมัดย้อมแล้วก็มีลายอะไรเงี้ยก็ก็ตัวนี้ก็สำหรับทำมาก็เพราะว่าคิดว่ามีน้องน้องเองก็มีแฟนคลับทั้งทั้งผู้ชายผู้หญิงนะกลัวว่าเดี๋ยวทำผู้หญิงอย่างเดียวแฟนคลับผู้ชายจะน้อยใจก็เลยทำเสื้อยืดง่ายๆมาสำหรับแฟนคลับผู้ชายด้วยเออเผื่อใครสนใจอยากจะซื้อใช่เพราะว่าที่ออฟฟิศเองนะน้องๆผู้ชายหลายๆคนนะก็ก็ก็ชอบเองไงก็บอกว่าพี่หมูต้องทำเสื้อง่ายๆที่เป็นยูนิเซ็กซ์ด้วยนะเพราะว่าอยากอยากมีไว้เป็นเจ้าของก็เลยมีทำเป็น silhouette ที่ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงออกมาด้วยครับ
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะเพราะเรากำลังกำลังจะถามเลยว่าแบบมีชิ้นไหนที่เราสามารถใส่ได้บ้าง
ได้ชิ้นนี้เลยชิ้นนี้เลยตอนเลือกสีก็พยายามแบบเลือกไม่ให้มันแบบหญิงเกินไปอะไรเงี้ยเป็นสีแบบม่วงม่วงคลามๆอะไรเงี้ยว่าผู้ชายใส่แล้วจะจะไม่แบ๊วอะไรเงี้ยอืมอืมจนเกินไปอะไรเงี้ยอืม
คือหลังจาก หลังจากที่อิงลงไปในแฟนเพจอะค่ะ ก็จะมีคนถามเข้ามาเยอะมากว่าแบบมีชิ้นไหนที่ผมสามารถใส่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆมันมีเสื้อยืดอยู่สองสีนะคะ
อืม
ก็ไปลอง
ใช่
ก็เป็นแบบมีไซส์แน่นอนใช่เป็นแบบน่ารักมากค่ะ
อืม
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทั้งพี่หมูแล้วก็อะไรเอ้ยฝากอัลบั้มฝากอัลบั้มโอเคอ่ะเลยเชิญเลยเชิญเลย
อ่าต่อ
อ๋อฝากฝาก
ฝากร้านฝากร้าน
นะคะก็คิดว่าน่าจะได้ฟังกันปลายปีนี้แน่ๆค่ะ แล้วก็เรื่องของเออเพลงต่างๆที่ทำมาด้วยค่ะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เจอกันก็ฝากฟังเพลงก่อนดูแลสุขภาพตัวเองดีๆแล้วก็หวังว่าจะได้กลับมาเจอกันเร็วๆ
เดี๋ยว เดี๋ยวพออัลบั้มใหม่ออกเดี๋ยวเราขึ้นคอนเสิร์ตเดี๋ยวเราเตรียมชุดไว้ให้ใส่อีก <laughs> เตรียมขึ้นคอนเสิร์ตอืม
ได้
ได้เลยก็วันนี้ขอบคุณทั้งพี่หมูแล้วก็พี่อิงมากๆที่มาพูดคุยกับ The Standard Pop แล้วก็มาแชร์เรื่องราวของทั้งดนตรีแฟชั่นแล้วก็การร่วมงานครั้งนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ใครติดตามก็สามารถไปติดตามได้ที่ทั้งแบรนด์แล้วก็ ASV แล้วก็ของพี่อิงได้นะครับผมก็วันนี้ขอบคุณมากๆเลยฮะ
ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผมครับผม ครับผมสวัสดีครับ